ดูด่วนเปิดโผเก้านักเตะดังเสริมทีมชาติไทยลุยชิงแชมป์อาเซียน ถ้าได้แบบนี้อิชิอิยิ้มแน่ ขณะที่อินโดนีเซียชี้ชะตาบอลโลกวันนี้เจอซาอุ ขณะที่บอลไทยนับถือใจโตโน่คนจริง ยิงฟรีคิกสวยเกษตรศาสตร์ต้องเดินหน้าต่อสวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น สิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วย สี่ พรีเซนเตอร์นำโดยมาดามแป้ง ซี อี โอ เมืองไทยประกันภัย พร้อมด้วยดาราแถวหน้าระดับประเทศ แอนทองประสมแอปทักษอร และก็พิธีกรมากความสามารถอย่างป๊อปวราวุธ ตัวแทน สาม ประกันไฮไลท์ ประกันรถยนต์ ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ประกันเดินทางนะครับ ตอกย้ำความเชื่อมั่นให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ คาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัย ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ คลิปนี้ช่วงแรกขอจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันนะครับ หลังจากจบฟีฟ่าเดย์กับผลการแข่งขันที่ไม่เป็นใจนะครับ เสมอเลบานอน เสมอสปป.ลาวนะครับ ทำให้คะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งของเราลดไปประมาณ สามจุดกว่าคะแนนนะครับ แต่ก็ต้อง move on เดินหน้าต่อตอนนี้ อิชิอิ แล้วก็นักฟุตบอลไทยต้องโฟกัสและทำงานอย่างหนักในทัวร์นาเมนต์ต่อไปที่กำลังจะมาถึงก็คือชิงแชมป์อาเซียนนะครับ เราจะประเดิมเกมแรกในวันที่ แปด ธันวาคมด้วยการบุกไปเยือนติมอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องมาพูดคุยกันว่าจะเอานักเตะคนไหนไปลุยชิงแชมป์อาเซียนบ้าง เพราะอิชิอิพูดไปแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยคาดการณ์กันว่านักเตะที่จะไปลุยชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยจะเป็นชุดฟีฟ่าเดย์นัดที่เจอกับเลบานอนเจอกับสปป.ลาวประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจบเกมที่เสมอสปป.ลาวเนี่ยอิชิพูดเลยนะครับว่าถ้าเกิดจะลุ้นแชมป์อาเซียนเนี่ย squad ในฟีฟ่าเดย์รอบที่ผ่านมาไม่เพียงพอครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการดึงนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทัพอีก เมื่อวานนี้ผมก็ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนบอลว่าเฮ้ยใครสมควรที่จะมาเสริมทีมชาติไทยในการไปลุยชิงแชมป์อาเซียนดี เพราะ โหต้องเสริมมา แต่เสริมในที่นี้เนี่ย เราก็จะไม่ได้นักเตะที่อยู่ในทีมบุรีรัมย์เมืองทองแล้วก็ บี จี ซึ่งพวกเขามีโปรแกรมนัดตกค้างของฟุตบอลไทยลีกเยอะมากในช่วงเดือนธันวาคม ผมเอาโปรแกรมไทยลีกในช่วง เดือนธันวาคมฝากคุณผู้ชมก่อน ตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมเป็นต้นไปนะว่ามีทีมไหนลงสนามบ้าง เพราะว่าชิงแชมป์อาเซียนของเราเนี่ยก็จะมีโปรแกรมตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมเป็นต้นไป บุรีรัมย์ราชบุรี นครปฐมเชียงราย การท่าเรือลำพูน นครราชสีมาบุรีรัมย์ เชียงรายเมืองทอง บุรีรัมย์เมืองทอง บี จี บุรีรัมย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้นักเตะจากบุรีรัมย์กับเมืองทอง แล้วก็ บี จี ค่อนข้างแน่นอนและโดยเฉพาะ สุประชัย ปรเมศ ธีรธร ชนาทิพย์ ธีรศิลป์ ชินภัทรลีออก อะไรพวกเนี้ยไม่น่าได้มาแล้วนะครับ แต่เท่าที่พูดถึงมาคุณผู้ชม มันยังมีนักเตะอีกหลายคนที่น่าสนใจที่เรียกมาและช่วยยกระดับทีมได้ เอาชุดล่าสุดก่อนใน ฟีฟ่า Day เดือน พฤศจิกายนเนี่ย ผมว่าน่าจะมีที่ติดไปในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยกรกฎประตูระยองนะ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของ สุพรรณทองสง นิติพงษ์เสลานนท์ ทิตาธร วันชัย นิโคลัสมิเคลสัน อ่ะ ตรงกลางเนี่ย น่าจะมีพีรดลติดไป แล้วก็แนวรุกเนี่ย เอกนิษฐ์ปัญญา มีโอกาสติดนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ ประมาณ สิบ คนได้ แต่ก็ต้องเสริม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไล่ดูแต่ละตำแหน่งเนี่ย นักเตะที่อิชิอิจะเรียกเข้ามาเสริมได้เนี่ย ผมทำโผไว้แล้ว เก้าถึงสิบ คน ซึ่งแต่ละคนเนี่ย ฟอร์มดีแล้วก็เป็นนักเตะที่ ผมว่าอิชิอิน่าจะยิ้ม แล้วแฟนบอลชาวไทยน่าจะสบายใจได้หน่อย ถ้าได้นักเตะเหล่านี้มาช่วย ตำแหน่งประตูเนี่ย แบงคอกไม่มีโปรแกรมนะครับ แบงคอก แบงคอกเจอ บี จี หนึ่งธันวาคมหลังจากนั้นก็ปล่อยนักเตะมารับใช้ทีมชาติไทยได้แบบจัดเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิวัติคำไหมน่าจะมาเป็นประตูมือหนึ่งในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ได้ อ่า ได้ปฏิวัติมาก็อุ่นใจในเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตู แล้วก็มีกรกฎคอยเป็น มือสอง กองหลังเนี่ย มีโอกาสได้โจนาธานเข็มดีครับ โจนาธานเข็มดีอาจจะมาไม่ทันเกมแรกที่เจอกับติมอร์เลสเต แต่ผมคิดว่ามีสุพรรณทองสงสลิงคานอยู่ เอาโจนาธานเข็มดีมาเสริมก็โอเคนะ และโจนาธานเองก็พร้อมที่จะเล่นทีมชาติไทย และผมเชื่อว่าราชบุรีก็พร้อม support กองหลังเนี่ยน่าจะได้โจนาธานเข็มดีมา แต่อาจจะไม่ทันเกมแรกๆนะ แต่ก็ไปใช้นะเจอเนี่ยมาเลเจอสิงคโปร์ได้ แล้วโหลองคิดภาพโจนาธานคู่สุพรรณ ก็โอเค แต่เอเลียสมาไม่ได้ แต่ก็เนี่ยมีโจนาธานเข็มดี ส่วนตำแหน่งแบ็คเนี่ยหนึ่งคนที่เรียกมาแล้วน่าสนใจคือเจมส์เบเลฟฟอร์ดนะ เจมส์เบเลฟฟอร์ดเนี่ย ก็ฟอร์มดีกับอุทัยธานี คือถ้าได้เจมส์เบลฟอร์ดมาเนี่ยมันจะสามารถขยับมิเคลสันไปยืนเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วย ไปช่วยพวกทิตาธรช่วยพวกวันชัย เพราะแบ็กขวาเนี่ยสบายใจได้เพราะนิติพงษ์เสลานนท์ก็อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ้ยถ้าแบ็กได้เจมส์เบลฟอร์ดมาก็โอเคใช่ไหมตรงกลางเนี่ย จะได้สองตัวเก๋ามาเลยพี่ตังสารัชอยู่เย็นพร้อมเลยพร้อมเล่นแล้วตอนนี้นะครับคือเขาไม่สามารถลงเล่นกับ บี จี ในช่วงนัดตกค้างได้เขาต้องรอเลกที่สองเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ตังว่างและเขาอยากจะโชว์วิชาที่ได้จากฟุตบอลเจลีกมาเพราะฉะนั้นพี่ตังสารัชอยู่เย็นผมว่าเป็น choice ที่อิชิอิ เอามาจะช่วยทีมชาติไทยได้เพราะยังไงต้องมีตัวเก๋าอีกหนึ่งคนก็คือวีรเทพป้อมพันธ์ ก็มาได้เพราะฉะนั้นถ้าได้กลางมาเป็นสารัชวีรเทพบวกกับ พิรดลวิลเลียมวิเดเชอร์เฮ้ย ก็ปึกนะครับสำหรับมิดฟิลด์ตัวกลาง ขณะที่ตัวรุกเนี่ยมีสามคน ที่เรียกมาได้เลย คนแรกคือเช็คสุประโชคสารชาติเช็คเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าจะมาเล่นทีมชาติไทยในชิงแชมป์อาเซียนพร้อมและตอนนี้หายเจ็บกลับมาแล้วพร้อมจะลงช่วยซัปโปโรสองนัดสุดท้ายของเจลีกปีนี้แล้วก็พร้อมมาเล่นทีมชาติไทย เช็คอยากเล่นมาก และก็มีซีโร่ฉัตรทองในตำแหน่งริมเส้นครับคุณผู้ชมซีโร่ฟอร์มดีกับสุโขทัยนะและสุโขทัยก็ไม่ได้มีโปรแกรมด้วยซีโร่ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจนะซีโร่ฉัตรทองเนี่ยเสริมความแข็งแกร่งแล้วก็เสริมเรื่องของ individual ได้ อีกหนึ่งคนที่ผมว่าถึงคราวเรียกเขามาได้แล้วและเขาพร้อมลงเล่นตั้งแต่เกมแรกเลยคือเบนจามินเดวิดนะครับ เบนเดวิดอะผมแปลกใจว่าทำไมไม่ติดตอน FIFA Day รอบล่าสุดแต่ถ้าดูจากฟอร์มและตำแหน่งเบอร์สิบเนี่ยเบนเดวิดเนี่ยได้เลยครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตัวรุกอะโอ้โหมีทั้งสุประโชคเบนเดวิดซีโรดเอกนิษฐ์สุพนัท เฮ้อ ต้องบอกว่าหวือหวาขึ้นเยอะเลยนะถ้าเป็นเซตนี้นะครับส่วนหน้าเป้าเนี่ยพาทิกกุตาฟสั้นพร้อมและหนึ่งคน เพราะว่าพาทิกมาแน่แล้วก็เหมือนกับพี่ตังสารอยู่เย็นเลยเขาต้องการโชว์วิชาจากการที่เขาไปเล่นเจลีก มาช่วยทีมชาติไทยอ่านี่น่าติดตามส่วนอีกหนึ่งคนถ้าคุยเคลียร์ได้ดึงมาก็ช่วยทีมชาติไทยได้แน่นอนคืออาดิศักดิ์กระไดสอนครับคุณผู้ชมอาดิศักดิ์ดาวซัลโวไทยลีกสองยิ่งเล่นยิ่งดีตอนนี้เป็นอดิศักดิ์คนใหม่ที่เล่นกับฟุตบอลสมัยใหม่ได้ไม่ได้รอ tap in อย่างเดียวแล้วลงมาล้วงกระชากได้ และความมั่นใจกำลังมาเต็มซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดอีชิไปคุยกับพี่โตโน่ไปกับไปคุยกับโค้ชใหม่ว่าเฮ้ยอยากได้อดิศักดิ์ไกรสอนจริงๆผมว่าเกษตรศาสตร์ก็พร้อมเพราะพี่โตโน่บอกแล้วเขาพร้อมช่วย support ทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นนี่มันประมาณเก้าคนที่ผมคิดว่าสามารถเรียกมาช่วยทีมชาติไทยได้เลย ไม่รวมตัวจากการท่าเรือนะคือท่าเรือกับ ลำพูนก็จะมีโปรแกรมในช่วงคาบเกี่ยวแต่ก็ถ้าเรียกตัวท่าเรือมาเนี่ยมันก็จะไม่ทันนัดแรกแต่ถ้าเกิดเรียกมานัดสองนัดสามเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเคนะอย่างพวกบดินทร์ผาลา แล้วก็อามี เควินดีลมลำก็ประมาณนี้รอดู นี่ก็จะมาเสริมนะครับอ่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างที่ผมพูดมาลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยและคิดว่าจะเรียกใครมาเสริมอีกคอมเมนต์เข้ามากันได้อันนี้ถ้าเกิดเรียกมาเนี่ยมันจะเป็นชุดผสมผสานทั้งวัยรุ่นแล้วก็ตัวเก่านะอาจจะเรียกพวกพันธมิตรประพันธ์อะไรไปเล่นด้วยเสกสรรลาตรีอะไรพวกนี้เพื่อเพิ่มกระดูกฟุตบอลให้กับเขา แต่ก็ต้องมีตัวเขาช่วยประคองนะครับก็รอดูนี่เป็นตามที่ผมลองไป ไปเปิดโผไปดูมานะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้ถ้าได้ชุดนี้มาเนี่ยลุ้นสนุกอิชิอิยิ้มเลยจะมี อาวุธเด็ด ไปใช้ในศึกชิงแชมป์อาเซียนเยอะมากขึ้นครับอ่ะก็รอติดตามแล้วกันนะครับ เชื่อว่าตอนนี้มาดามแป้งแล้วก็อิชิอิคงทำการบ้านหนักสำหรับการที่จะประกาศรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทยในการไปลุยชิงแชมป์อาเซียนเพราะอิชิอิรู้แล้วว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจนะแล้วแล้วก็ อิชิก็ตั้งเป้ากับการที่จะคว้าแชมป์ให้ได้ด้วยนะครับจากนั้นเรื่องราวของทีมชาติไทยประมาณนี้นะครับขยับไปดูอินโดนีเซียกันหน่อยวันนี้อินโดนีเซียนะครับเขาจะมีโปรแกรมลงเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ เกมนี้พวกเขาเนี่ยจะเปิด เกโลล่าบุงกาโนรับการมาเยือนของซาอุดิอาระเบียนะครับจะแข่งขันในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนคือวันนี้เวลา หนึ่งทุ่มถ่ายทอดสดผ่านทาง บี จี Sport นะครับนี่เป็นเกมนัดสำคัญของอินโดนีเซียว่าจะยังคงลุ้นไปบอลโลกได้หรือเปล่านะตอนนี้อินโดรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่มนะครับ มีอยู่เพียงแค่สามคะแนนแล้วก็แพ้จีนแพ้ญี่ปุ่น ก็คือพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องผลงานช่วงหลังไม่ดีนะครับ ล่าสุดเนี่ยอินโดนีเซียเจอข่าวร้ายนะครับนักเตะอย่างเควินดิก ที่เพิ่งมาเล่นอินโดนีเซียครั้งแรกในฟีฟ่าเดย์รอบนี้เนี่ยแต่ไปเจ็บจากการปะทะจนทำให้ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเนี่ยล่าสุดเควินดิกเนี่ยไม่พร้อมจะลงเล่นในเกมเจอกับซาอุนะครับและไม่สามารถช่วยทีมได้แน่นอนโอ้โหแฟนบอลอินโดนีเซียเซ็งและเกมเจอกับซาอุถ้าอินโดนีเซียยังไม่ชนะยังไม่ได้สาม สามคะแนนเนี่ย โอกาสลุ้นไปบอลโลกแทบยากมากจริงๆนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเกมนี้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอล และเจอซาอุเนี่ยอินโดต้อง หวังมากกว่ามีคะแนนถ้าเกิดอยากจะไปลุ้นเพย์ออฟบอลโลกนะ เพราะว่าซาอุคือคู่ต่อสู้โดยตรงแต่ถ้าโดนซาอุปุ๊บก็ เรียบร้อยเล่นเอาประสบการณ์และหลังจากนี้นะครับก็รอติดตามคิดว่าอินโดนีเซียกับซาอุผลการแข่งขันจะออกมาเป็นแบบไหนผมคิดว่า มีโอกาสที่อินโดจะโดนนะเพราะ อินโดนีเซียเริ่มเผยแผ่ให้เห็นแล้วคือการเล่นเป็นทีมและดูเหมือนว่านักเตะยังไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยเข้าใจระบบของชินแตยังสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอดูวันนี้หนึ่งทุ่มน่าดูมากนะครับแล้วก็ปิดท้ายเรื่องราวของเกษตรศาสตร์กันหน่อยโอ้โหเป็นทีมที่ดังมากในตอนนี้ในไทยลีกสองฟอร์มดีนะครับ เกษตรศาสตร์ตั้งแต่ที่พี่โตโน่ขึ้นมาเป็นรักษาการประธานสโมสรเนี่ยโอ้โหทีมดีมากนะครับสปิริตทีมดีและตอนนี้เนี่ยนักเตะก็เริ่มได้เงินเดือนมากขึ้นล่าสุดเกษตรศาสตร์เขาไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับก่อนหน้านี้เขาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ เสมอกันพออุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เนี่ยเกษตรศาสตร์ก็จัดเต็มเกมนี้เกษตรศาสตร์แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองอูเกมนี้มีทั้งอิชิอิเดอะตุ๊กไปดูแต่ช็อตไฮไลท์คือจังหวะที่พี่โตโน่ภาคินนะครับ ได้รับโอกาสลงเล่นแล้วก็ยิงฟรีคิกโคตรสวยอ่ะยิงอย่างกับมืออาชีพครับคุณผู้ชมและที่สำคัญยิงใส่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ด้วยอ่ะโอ้ไม่ธรรมดานะครับ ผมจะบอกให้นะ ตอนเนี้ย ต้องชมว่าพี่โตโน่เขาเป็นคนทำอะไรทำสุดจริงแล้วเขาช่วยเข้ามาสร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลไทย ตอนนี้วงการบอลไทยเป็นที่พูดถึงมากล่าสุดพี่โตโน่เขาเอาพี่บอลจักรพันธ์แล้วก็พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนไปออกทีวีรายการต่างๆเพื่อที่จะโปรโมทให้คนมาเชียร์เกษตรเชียร์ฟุตบอลไทยเพื่อจะทำให้เกษตรมีผู้สนับสนุนเข้ามาเขาทำอะไรเขาทำจริงจังและเขาทำเพราะว่าเขารักฟุตบอลจริงๆครับคุณผู้ชมน่ายกย่องมากและหลังจากยิงฟรีคิกได้เนี่ยพี่โตโน่ภาคินก็โพสต์เลยนะครับคุณผู้ชมก็บอกว่าขอให้ลูกยิงประตูทีมชาติลูกนี้ซึ่งเป็นลูกแรกตั้งแต่เตะฟุตบอลอาชีพมาขอให้ไปเข้าตาสปอนเซอร์ใจดีทั้งหลายให้มาช่วยสนับสนุนลูกทีมของผมนะครับให้เขาได้มีเงินเดือนที่มั่นคงให้เลี้ยงดูครอบครัวเขาให้ทีมเราอยู่รอดได้นี่เบอร์โทรพี่เมย์ผู้จัดการเผื่อใครจะอยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้พวกเราติดต่อมาเลยนะครับรักบอลไทยรักคนไทย จากตัวสำรองหมายเลขสิบ สุดจริงอ่ะ นี่แหละผมว่าวงการฟุตบอลไทยต้องการคนที่จริงใจและก็รักฟุตบอลแบบนี้เข้ามาเยอะๆเห็นได้ชัดอ่ะ ก่อนหน้านี้เกษตรศาสตร์คือมืดมนมากนะแต่ด้วยความที่พี่โตโน่เขาจริงจังและจริงใจเขารักในบอลไทยรักในทีมเกษตรศาสตร์รักในเพื่อนร่วมทีมเขาทุกคนเขาพยายามสุดความสามารถ จนในที่สุด เขาก็พาเกษตรศาสตร์เดินหน้าได้ จริงๆพี่โตโน่ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ เขาเดินหนีออกไปก็ได้แต่เขาไม่ทำเพราะเขารักบอลไทยจริงๆชื่นชมในหัวจิตหัวใจของพี่โตโน่ปรบมือเลยนะครับสุดยอดจริงๆอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วยสี่พรีเซนเตอร์นำโดยมาดามแป้ง ซี อี โอ เมืองไทยประกันภัยพร้อมดาราแถวหน้าระดับประเทศคุณแอนทองประสมคุณแอปทักษอรและก็พิธีกรมากความสามารถอย่างคุณป๊อปวราวุธตัวแทนสามประกันไฮไลท์ประกันรถยนต์ประกันอุบัติเหตุและก็ประกันเดินทางนะครับตอกย้ำความเชื่อมั่นให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจคาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัยติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ